อ่าใครชื่อเพชรพันล้านส่งเสียงเลย เสียง เออเก่ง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  เก่งเกินเก่งเกินอ่ะลูกไผว่าอ่ะลูกไผว่า อ่ะปาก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 เออหอมฮึบ เออ เห็นอาหารตาเหลือก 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 พี่กันเออพี่กัน เอ้ย อ่ะโบกอ่ะโบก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 อ่ะโบกอ่ะโบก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 เออ ผม นี่อยากให้ป้อนอีก อยากให้ป้อนอีก หมดละหมดละ หมดละ หมดละเขียนเขียนเขียน เอาเอาเอา หมดแล้ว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 ครับหมดแล้วครับ แล้วหมดแล้ว นี่ป้อนอีกอ่ะโยกกันโยกกันโยกโยกโยกกันแล้วโยกโยกโยกไปโยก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 กันแล้วโยกกันแล้วโยกกันแล้ว โยกกันแล้วโยกโยกโยก โยก อ่ะส่งเสียงก่อนเสียงก่อนเสียงเสียง เออ ลุม ไอ้ลุมเออเคี้ยวบ้างเคี้ยวบ้างเพชรเคี้ยวบ้าง เคี้ยวบ้าง เออ อ่า อ่าอ่ะปากอืม ปาก อืม เพื่อนเบิดเสือกเพื่อนเบิด เอา เอาเอา อืมบึ้มเออเอาเอา หมดแล้ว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  หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนะหมดแล้ว หมดแล้วเห็นไหมหมด หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว แล้ว หมดแล้วหมดแล้ว มันเสื้อเพชร มันเสื้อ เอา เอาเอาเอาล่อนี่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 เออนี่นี่เออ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  ดึงออกมา ดึงออกมาเออ ดึงดึง หมุนหมุนเหมือนเสือ อ่า เออ เอาไหมเอาไหม เดี๋ยว อ่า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 ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มี เอาเอาล่วงนะ นี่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  นี่นี่นี่ จับจับจับออกมา จับดึงออกมา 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นตกแล้วนู่นอืม จับจับจับโอเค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  หมดแล้ว อ่ะเสียงก่อนเสียงก่อนเสียงเสียงเสียง เก่ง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  บักโตน้อยเต้าเพชรพันล้าน ไปวุ่นวายน้องอะ ครูมีครูมีครู หมดแล้วครับหมดแล้วครับ นู่น